เปิดตัว โกโซเชียล แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียสัญชาติไทยทั้งแชต ช้อป ชมเชียร์ บริษัท โกโซเชียล จำกัด ภายใต้การบริหารของนายสิทธิรุจน์ เสถียรจารุพงศา ประธานกรรมการบริหาร แถลงข่าวเปิดตัว โกโซเชียล โซเชียลมีเดียสัญชาติไทยเจ้าแรกที่เป็นมากกว่าแพลตฟอร์มโซเชียล เรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มแห่งความบันเทิงแบบครบวงจรอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การพูดคุยหรืออัปเดตรูปผ่านช่องทางออนไลน์ แต่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ทั้งแชต ช้อป ชม เชียร์ เรียกได้ว่าได้ที่ โกโซเชียลที่เดียวครบจบทุกอย่าง โดยจะเริ่มในเดือนธันวาคม 2564 ซึ่งคาดว่าจะช่วยทำให้มียอดผู้ใช้แอปอยู่ที่ประมาณ 200,000 คน
ที่มาของ โกโซเชียล นะครับคือจริงๆอย่างนี้นะครับว่าแพลตฟอร์มนี้นะครับเราได้พัฒนามาจากตัวนี้มาประมาณร่วม 3 ปีนะครับโดยงบลงทุนที่เราลงทุนมาเนี่ยนะครับประมาณ 70-80 ล้านนะครับฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราตั้งใจนะครับสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็มุ่งหวังก็คือเรื่องของ โซเชียลมีเดียซึ่งเราอยากเห็นโซเชียลมีเดียเป็นของคนไทย 100% นะครับต้อง คอนเซ็ปต์คือต้องพัฒนาด้วยคนไทยนะครับแล้วก็เด็กไทยเป็นคนพัฒนานะครับตรงนี้นะครับเราจึง ทุ่มทุนแล้วก็ มุ่งหวังที่จะทำให้สำเร็จนะครับ คอนเซ็ปต์ของแชต ช้อป ชมเชียร์ก็คือเรามีผมใช้คำว่าเรามีทุกรูปแบบนะครับที่ อยู่ในแพลตฟอร์มเดียวนะครับแชทก็คือเป็นการสามารถที่จะ สื่อสารหรือคุยกันได้ทั่วโลกนะครับแล้วก็สามารถที่จะ โทรหากันได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับ ตัวช็อปก็เป็นรูปแบบของการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับแต่ในการช้อปปิ้งออนไลน์ของเราเนี่ยจะแตกต่างจากการช้อปปิ้งแบบทั่วไปนะครับซึ่งเราตรงนี้เราเป็นแพลตฟอร์มที่เราพัฒนามาเป็นรูปแบบของอีคอมเมิร์ซที่ใช้คำว่าเป็น Entertainment E-commerce คอนเซ็ปต์ก็คือ ซื้อไปชมไปชมไปซื้อไปนะครับตรงนี้นะครับคือใช้คำว่า Entertainment E-commerce ซึ่งจะแตกต่างจาก ซึ่งแตกต่างจากพวก ช้อปปิ้งทั่วไปที่เป็นช้อปปิ้งออนไลน์เป็นอีคอมเมิร์ซทั่วไปนะครับเราจะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงตรงนี้ครับการสร้างคอนเทนต์เนี่ยต้องบอกว่านะครับคอนเซ็ปต์ของเราคือเราสร้างคอนเทนต์ที่ใหม่ๆซึ่งคอนเทนต์ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนนะครับ ในรูปแบบของการแชต ช้อป ชมเชียร์เนี่ยก็คือในเรื่องของการชมเนี่ยนะครับต่อไปการชมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการชมแบบไลฟ์คอนเสิร์ตหรือการชมแบบภาพยนตร์นะครับจะตอนนี้เรา กำลังก้าวข้ามไปพัฒนาในเรื่องของเมตาเวิร์สแล้วนะครับก็จะเป็นการชม ไลฟ์คอนเสิร์ตหรือว่าเป็นการชมภาพยนตร์แบบโลกเสมือนจริงละนะครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเปิดตัวอยู่ไม่กี่วันนี้แล้วนะครับตรงนี้เราพัฒนาเรียบร้อยแล้วครับโอเคตรงนี้ครับพอเสร็จปุ๊บแล้วตรงนี้นะครับเราก็ไปมีตรงที่ว่าเชียร์นะครับเชียร์ตรงนี้ก็คือแพลตฟอร์มเราเนี่ยต้องบอกว่าเราตอบโจทย์ตอบสนองในเรื่องของกีฬานะครับโดยเฉพาะกีฬาไทยๆเนี่ยนะครับกีฬาโดยที่กีฬา มันต้องบอกว่าการชมกีฬานะครับมันต้องดูแบบเรียลไทม์นะครับมันถึงจะสนุกซึ่งณเวลานี้นะครับทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของเราเองเนี่ย โกโซเชียลเนี่ยนะครับเราพัฒนาตรงนี้ ได้ความเร็วสูงสุดนะณเวลานี้นะครับก็คืออย่างปกติทั่วไปเนี่ยก็จะ delay ประมาณ 48 วินาที หรือร่วมๆนาทีในการ ชมกีฬาฉะนั้นเนี่ยต้องบอกนะครับว่ามันอาจจะไม่สนุกนะครับแต่เวลานี้นะครับของเราเนี่ยมันพัฒนามาได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1 วินาทีถือว่าณเวลานี้นะครับอันนี้คือจุดแข็งของเรานะครับก็คือเราพัฒนาความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 1 วิเนี่ยนะครับก็เร็วที่สุดในโลกแล้วเวลานี้นะครับเราเลยเอาเรื่องราวของตรงนี้นะครับที่สิ่งที่เราพัฒนานี่เอามาใช้กับกีฬามวย เป็นกีฬาเริ่มต้นก่อนและจากนี้ไปก็จะเป็นกีฬาไทยๆนะครับเป็นกีฬามวยไทยบั้งไฟไก่ชนวัวชนอะไรพวกนี้เป็นกีฬาไทยๆในเรื่องของสื่อสารในเรื่องของวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับเพื่อจะได้นำ วัฒนธรรมไทยกีฬาไทยนี้สู่สายตาคนทั้งโลกนะครับ โครงการที่เราทำเนี้ยนะครับเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆเช่นโครงการ Idol Hero เนี่ยนะครับ Idol Hero เกิดขึ้นจากคำว่าฮีโร่เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นจากมวยอย่างเดียวมันเกิดจริงๆแล้วคำว่าฮีโร่เนี่ยมันเกิดขึ้นทุกสาขาอาชีพก็สามารถที่จะมาเป็นฮีโร่ได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเราเห็นใครที่เป็นไอดอลของเราแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือ มันคือไอดอลของเราฉะนั้นเนี่ย ฮีโร่เนี่ยของเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นทุกสาขาอาชีพโดยที่ยังไม่มีใครที่จะ ยังไม่มีใครทำยังไม่มีใครที่จะดึงคนที่มีความสามารถมีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริงเนี่ยเขาไม่มีเวทีที่จะได้มาแสดงความสามารถฉะนั้นเนี่ย Go Social จะเป็นช่องทางหนึ่งแล้วก็เป็นช่องทางหลักให้เขาได้มามีโอกาสได้มาแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ครับนี่คือโปรเจกต์ของ Idol Hero ฉะนั้นเนี่ยให้ติดตามเลยครับว่า Idol Hero ไม่ได้มีแค่โปรเจกต์เดียว Idol Hero คือเป็น message ที่ จะนำพาในเรื่องของ คนเก่งๆเข้ามาในโครงการของ Idol Hero นี่ครับ